โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ ByFlukeZo นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นในเกมของ Rov อีกแล้วนะครับซึ่งเราก็ ห่างหายคลิป Rov ไปนานนะครับซึ่งวันนี้เขาก็มีโหมดใหม่มาแล้วนะครับ มันเป็นโหมดไอเนี่ยโหมดเหมือนหมากฮอตอะ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ผมก็เล่นไป2ตาแล้วก็ยังแรงบอลอยู่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยมา เข้าเกมมาแล้ว มันคือโหมดอะไรไม่รู้นะผมก็เรียกว่าหมากฮอตอะ เพราะมันเหมือนอะ แต่ที่จริงมันไม่ใช่หรอก อันนี้ผมก็เล่นบนคอมนะครับถ้าเล่นในโทรศัพท์เดี๋ยวแบตแม่งหมดไวโหมดนี้มันเล่นนานนะประมาณ20นาทีได้ต่อตาหนึ่งอ่ะนี่ไง มันเหมือนตารางหมากฮอตอะ พูดให้ถูกอ่ะเอาตัวไหนดี นี่แล้วกัน มา อันนี้ยืนกลาง นี่ยืนนี่เลย มา ตาแรกก็สู้กับคีปนะถ้าเราแพ้ไอ้คะแนนตรงนี้มันจะลดนะครับ ก็ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก <laughs> วันนี้เพิ่งมาเล่นนี่แหละ ชนะเว้ยตาแรก อ่ะเอาให้แทงไป ของ คิวเลน ไม่น่าดีว่ะคิวเลน เอ๊ะหรือเอาดีเอามาก็ได้ แต่เราต้องอัพนี้กัน เพื่อให้มันใส่ได้4ตัว ผมก็จัดเซตแบบนี้นะ <laughs> ไม่รู้จะจัดแบบไหน มันจัดไม่ถูก นะเราก็นั่งดูเล่นนะหมวดนี้มันเล่นง่ายอยู่นะครับแต่มันต้องใช้หัวคิดนิดนึง <laughs> เอาคิวเลนกูจะตายเอ้ยชนะว่ะเอาคนนี้เขาแพ้เอา เลิก ไม่ค่อยดีอัพดีกว่า เดี๋ยวรอซื้อตัวอื่น อยากได้แครี่อีกสักตัว ตัวนี้ก็แจกฟรีนะครับ ผมได้มาฟรี ตัวเริ่มแรกมันจะเป็นตัวแบบนี้ มันน่ารักดีอ่ะ สวัสดีครับ เรามีตัวยิงแค่ตัวเดียวเดี๋ยว ชนะตอนนี้กูบอกให้ บอกเลยนั่นไง <laughs> carry มาดิ โอ้ไม่มี carry เลย อันนี้ก็แหละ เอามายืนนั่น มันจะได้อยู่ด้วยกัน เจอคนเดิมไหมนะ มันจำได้ เอาโอ้โห ลุกตายอย่างง่ายโอ้ กูไม่เอามาเล่นแล้วลุกอะ โอ้แพ้ น่ะเห็นนะถ้าแพ้คะแนนมันจะลดนะ ก็ ตอนนี้เราก็แพ้นะ หมวดนี้มันก็จบไว้อยู่ เฮ้ยนี่ไงแวน นะ เอาแวนอ่ะ เดี๋ยวเอาลุกออกเอาแวนใส่ เอ๊ะเอานี่ใส่แทน เอ๊ะ จับไว้ไงแหละดีละ ของมีชิ้นเดียวเขาของกันกี่ชิ้นแล้วอ่ะ โอ้มีคนเวล2แล้วเนาะไอ้ดาว2อัน ผมยังดาวอันเดียวอยู่ นะได้เกาะเอามาใส่แท้ง ดีจริงๆล่ะขอของโจมตีมั้ง ครับก็ เอาลูกใส่แทน เอา มาเอ๊ะ มาลอดคือดีเอาเฮ้ยเอาออก มาดี ผมก็จัดทับไม่ค่อยเป็นนะจัดแบบนี้เลยแล้วกัน มันน่าจะชนะอยู่แหละ เพราะเมื่อกี้ยังชนะเลย โหมดนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่จัดแล้วนั่งดูเหมือนมันชิวอ่ะ เฮดแคลรี่3กูแพ้มั้ยเนี่ย เฮ้ยเจอกับที่2ว่ะ เอ้ยไม่แพ้เว้ยไม่แพ้เพราะแคลรี่เรา2ตัวตีเรา1เอ้ยตัวตีเราเยอะ สวย เกาะสะท้อนเอามาก็ดี ใส่ซีเนียลแล้วกัน มันรับ damage เยอะ เฮ้ยซื้อเอนโซมาไว้ ไวโอนี่ไม่รู้ว่ามันโหดหรอ ไม่ให้เล่นแล้วกัน เอ๊ะ เอาเอนโซแทนคิวเลนดีป่ะ แต่คิวเลนมัน18แหละ มันจะได้เวล2แล้วแหละ เดี๋ยวอัพนี้ให้เต็มแล้วเอาเข้าใหม่กันเอ้ยโอ้โหเจอเวล2ดาว2อัน เอาเฮ้ยโอ้โหสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้ เพิ่มเลือดให้เพื่อน สวย เฮ้ยเจ็บเพน่า คาเฟนี่ เพน่า ไม่เอาเดี๋ยวเอาตังไว้เอาแล้วมันมาหยุดหลับได้ไง มา อย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาคิวเลนใส่เอ้ยไม่ใช่เราค่อยเอาอินโซใส่ เราอัพนี่กัน มีตัวนี้ของเต็มเดี๋ยว เจอหอย โอ้เจอกันที่สุดท้ายเลื่อนน้อยสุดแต่เขามีดาว2อันเยอะนะ เอาดิเพื่อนโอ้มันมาล้วงแครี่เราแล้ว เอา สวย เอาของไม่คิดจะ drop มาเนี่ย เอา โอ้ขาด2 บาทขายทิ้งเลยนะ เอาอินโซเข้าตรงไหน นี่แล้วกัน เอ๊ะนี่ละ มาดิ ตัวเยอะฮะ ฝั่งเราเยอะกว่านะ ก็ถือว่าดี นี่เพิ่มเลือด ตุ่ม ชนะที่บอก อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเลือดนะ เลือดเรายังเหลือ91อยู่ ยังไม่ตายง่าย ไม่รู้นะว่ามันอัพเวลไหม หรือว่าต้องซื้อไว้วะลองซื้อดิ โอ้คนนี้เก่งนะเลือดเหลือร้อยอันนี้ก็สู้กับคีปธรรมดา มันอาจจะ drop ของก็ได้ เอาแวนจะตายแล้วเพิ่มเลือดหน่อย นี่ drop ของจริง เอาใส่ กิลเดอร์เพราะมันของ mage ที่จริงใส่แวนก็ได้นะ แต่กิลเดอร์มันอยู่นะฮะ ใส่กิลเดอร์แล้วกัน ไม่ซื้อครับ อัพเวล <laughs> เราอยู่อันดับ3 <coughs> รอ จะได้เจอใครไหมเนี่ย โอ้โหมี3ดาวแหละ มันทำยังไงวะถึง3ดาวเนี่ย เพิ่งดาวเดียว18แล้วนะ โอ้โหเจอ3ดาวซะด้วย น่าจะแพ้นะตอนนี้ ไม่น่ารอด พอ3ดาวมันดีกว่า มันถึก เฮ้ยได้ของ มา นี่เลยแล้วกันใส่แวน แวนเรามีของละ เอาใส่ไม่ได้นะวะลืม แล้วถ้าเราเอาแทง2ตัวล่ะ อ่ะ จัดใหม่ ลองเอาแทง2ตัวดิมา ลองเอาแทง2ตัว ปั๊บ เอาแทงไม่ใช้ skill นะละเพื่อน โอ้ยต้นเมดลุม มาว่ะ เฮ้ยลิกเตอร์ สีทอง น่าจะดี เอาใส่แทนนี้แล้วกัน น่าจะดี ไม่รู้ว่าสีทองมันดีเปล่านะ โอ้แต่อันนี้3ดาว 2 4 4ตัวแหละ เกินไป3ดาว4ตัว เจอ2ดาวกู มันก็ดี โอ้โห แต่แครี่หลังหมดเลย มาดิ น่าจะชนะนะ ไม่ชนะนี่ไม่รู้จะพูดว่าไง มา โอ้ แล้วเมื่อไหร่มันจะได้อัพนะ อยากอัพเวลอะ31แล้วกิลเดอร์เรา ไอ้30ไม่ใช่31อ่ะ ลองจัดแบบนี้ดิ อ่ะ เจอคนเดิมไหมเอ้ย ใช่ป่าวะ คนเดิมแหละ อ้าว แทงเราตายหนึ่ง ตุ่ม ฮะ ตายหมด เลือด33แล้ว เชด ดีป่ะนะ แต่บัตรดี เคยเล่นอยู่ เอาเชดแทนไหนดี อันนี้แล้วกัน นั่นแหละครับ ฮ่าฮ่าฟูแทง อัพ เอ้ย เอ้ยโอ้โห ใส่ไม่ทัน เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน อันนี้มันสู้กับคีปไม่เป็นไรหรอก เราไม่แพ้อยู่แหละ สู้กับคีปนะ โอ้โห แต่ดูมาหลอด โดนตี โดนคีปตีโคตรแรง อ่ะ มันไปฝั่งนู้นกันหมดเลย เฮ้ย อาจจะของเมเดีย ใส่อันนี้แล้วกัน เอ้ย หรือใส่ให้แวนดีกว่า เอา เราก็มีไฮยาเตะ2ตัวได้ไง อัพแล้ว ไฮยาเตะตัวเดียวพอ นี่แหละ ถือว่าดี เอาใส่ให้แวนดีกว่า แวนมันตีไกล มา เรามี2ดาวตัวหนึ่งแล้ว หรือว่ามันต้องเอาให้หมดวะ มันถึงจะอัพ2ดาว โอ้โห เจอ3ดาว บอกเลยตานี้กูจบ เกิน เกินไป ดูดิ ตีเลือดแทบไม่ลดอะ3ดาว ขออันนี้แล้วกัน ใช้ดิครับ รอเลย อ่ะ นี้ ใส่ใครดี ไปเดินแล้วกัน เอาไปอัพเลย โอ้3 ดาว4ตัว เอ้ยเอ้ยผิด จึ๊บมาแล้วบัส โอ้โหโอ้โห โดนหลัง2จบเลย จัดผิดชีวิตเปลี่ยน มาดิมีช็อกเหมือนกันอะ มาดูดิใครจะชนะเนี่ยตอนเนี้ยมันสูสีนะ เอ๊ะ เราชนะไหมเนี่ย 3-3 แล้ว มาดิอ้าวฉันเอ้า คือชนะไม่วะ อันนี้คืออะไรเอ้า กำลังจะดูว่าคืออะไร มันขึ้นรูปธงอ่ะไม่รู้นะ เอาไอเอามันเฮ้ย เฮ้ยเอา เจะเอาบัตรมานี่ นั่นเราลองจัดแบบนี้ ปั๊บ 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 มานี่ เฮ้ยเอาบัตรเฮ้ย ถูกแล้ว มา โอ้เจอสับโอ้โหเจอแบบที่หนึ่ง และที่หนึ่งเลือดไม่เคยลด กูจะแพ้มั้ยเนี่ย เฮ้ยพอสู้ได้เขาตายนะ เอาโอ้โหโอ้โห จบแล้วอันนี้คือจบ อันนี้คือจบ กูไม่น่าเปลี่ยนตำแหน่ง เดี๋ยว เอามาไว้ที่เดิม เราต้องตรงกลางเหมือนเดิม นี่ นี่เอ้ยเอานี่แบบนี้แหละ โอ้โห3 ดาวตัวเนี่ย โอ้แพ้แล้วคุณโอ้เลือดเหลือ2เหลือไว้ทำไมเนี่ย ถ้าใครรู้ว่าตัวไหนดีก็ช่วยบอกผมนะหมวดนี้ก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> แต่ก็อยากเล่นให้ดูนะ โอ้ยมันไม่เจอดาวเดี๋ยว อยากเจอดาวตังหมดแล้ว อัพเวลเดี๋ยว มา นี่แหละ นี่แหละ วันของเรา ที่จะสู้กับคีปและชนะ โคตรนานอะสู้กับคีปอะ เอาแพ้เฉยออกเวลาหมด ก็ได้อันดับ3นะครับ โอ้ เกินไปสู้แพ้กันไม่ได้นะ เดี๋ยวเราดูกันนะว่า แรงเราจะเลื่อนไหม อันนี้ผมก็ลงแรงเลยนะ อย่าบอลหนึ่งแล้ว โอเคครับก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วโหมดใหม่อย่างงง ไปแล้ว บ๊ายบาย